เวลาจนก็ย่ำยี เวลามีก็อิจฉา นี่แหละนะ คนเรา แม่นปะครับพี่น้อง
แม่นครับอ้าย
เวลาเขามีรถมีล่านะ ก็อิจฉาเฮาเวลาเฮาจน นะก็ดูถูกเหยียดหยาม นะบักบุมีจะกิน บักบุมีปัญญา บักกระจอกดูถูกเฮาพอเวลาเฮามีปุ๊บอู้มึงขายยาซะบ่บักอันนี้
แม่นแม่นแม่น
มึงไปโกงผู้ใดมาเนาะคิดไปนั่นขั้นอีกครับพี่น้องคนเฮาแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น แม่นความได้อ้ายแม่นแม่น
เวลาจนก็ย่ำยี่เวลามีก็อิจฉาคือบ่เบิ่งเวลากูหาเนี่ยสู ว่ากูลำบากแค่ไหนว่ากูได้หลับได้นอนบ่กูตั้งเฮ็ดงานขนาดไหนเวลาที่มึงพวกมึงกินมึงเที่ยวมึงเล่นน่ะกูยังทำงานอยู่ดูเวลากูทำงานซะบ้างนะอ้าวชม
อืม
D-Max 4 ประตู 1.9 Blue Power ปี 2018 ฟรีดาวน์กับค่างวด 6,000 นะมาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันที่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ พี่น้องเบิ่งแบบเดิมๆไม่มีอะไรนะ
ครับผม
แต่คันนี้ มีอะไรในกอไผ่
อะไรพี่
<laughs> จะพาไปดู
งู หน่อไม้
หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้กับงูเขียว
เออ
<laughs> อยู่ในกอไผ่เดี๋ยวจะพาไปดู
เออ
นะนี่คือสี่ประตูแบบเดิมๆเหมือนไม่มีอะไร แต่บอกไว้ก่อน
ไม่มีอะไร
มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
โอ้โห
นะไปข้างในเลย ภายในเดิมๆก็ไม่เท่าไร30,000 โลมันวิ่งหรือมันปรับใหม่มันไม่วิ่งน้อยเหลือเกินเว้ย นะหรือว่าจอดอู่ถ้านานเกิน <laughs> อ่ะดูนี่ดูนี่ นี่แหละที่บอกว่ามีอะไรตรงนี้
ตรงไหนพี่
รถมันดำกว่านะครับเนี่ย
รถมันดำเลย
โอ้ย
ตอนที่แรกรถมันขาวพี่ พี่เหยียบใส่มันมันดำเลยพี่
ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรพอเข้าไปดูเป็นไงทั้งหน่อไม้ทั้งงูเขียวเต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง
ไม่มีเลย
<laughs> เบิ้ลตัดสับระเบิดกับ All New 4 ประตู Blue Power 1.9 โฉมปี 2018 นะ remap อย่างเดียวก็โคตรแรงแต่บอกไว้ก่อนว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะ นะมาจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับพวกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพบัตรประชาชนไม่เดียวจ้ะ อ่ะ สวยงาม เม็ดองเม็ดอาร์คสวยงามไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่พลิกคว่ำ ดูสินะ เจอถนน ดันโลลอยได้เลยครับ
อือหือ
<laughs> วัดได้เลยเพราะมันแรงมาก
อ่า
<laughs> ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้างในมีทั้งหน่อไม้ทั้งงูเขียว
ปะโท
<laughs> ดีนะไม่เจอพญาจงอาง
อ่า
<laughs> เอาเครื่องเดิมๆ remap กล่องมานะจ๊ะ นะ ฝาโปรงเดิมแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงน็อตไม่ขยับสติ๊กเกอร์มอกอยูครบครับ สวย นะ ยามจนก็ย่ำยี ยามมีก็อิจฉานี่แหละนะคนเราโบราณเขาว่าไว้นะฟรีดาวปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่2ผ่อน 9,000 วิธีการจองครับ add ไลน์กับที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel นะกดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเลี้ยงให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง4ประตูดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ในนั้น เต็มไปด้วยทั้งงูทั้งกล้วย
กอไผ่
<laughs>
กล้วยกับมาในกอไผ่พี่น้อง
ทั้งสภาเฮ้ยมันคนละเรื่องกันนะ <laughs> อ้าว ว่าไงวัยรุ่น